An enemy has
ก่อนจะเข้าไปชมในเกมนะครับรบกวนให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเมื่อพร้อมกันแล้วเข้าไปชมข้างในเกมกันได้เลยครับไปเลย ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKerrNaJa Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะฮะ ฮีโร่ที่เราจะมาเล่นมีชื่อว่าแวนนะครับผม เป็นฮีโร่ประเภท carry นะฮะ และแน่นอนครับผมเราเอามายืนเลนมังกรนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นแวนนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงน่าจะเล่นเป็นแล้วนะฮะสำหรับแวนนะฮะเพราะว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับผมเป็นพระเอกของ ROV เลยก็ว่าได้นะฮะ ผมก็จะมาสอนเล่นแบบ ที่ไม่มีใครสอนมาก่อนนะฮะ โอเคครับผม มันมีอยู่ประมาณห้าวิธีนะครับผมที่จะเล่นแวนให้โหดได้นะฮะ โอเคครับเรามาฟังกันเลยนะวิธีนี้เป็นแบบ ตำราแบบห้าสิบปีก่อนนะได้บันทึกไว้นะผม โอเคครับผมตั้งใจฟังดีๆนะผมจะนับจากข้อแรกเลยนะฮะข้อแรกนะครับผมให้ทุกคนกดเดินนะฮะ ใช่แล้วครับกดเดินนะฮะฟังไม่ผิดครับผมกดเดินครับผมข้อที่สองก็คือให้กดใช้ skill นะฮะ ใช้ skill อะไรก็ได้ครับหนึ่ง สอง สามฮะใช้ไปมั่วๆเลยฮะยังไงก็ได้ครับผม ข้อที่สามก็คือให้ตีธรรมดาฮะเนี่ยตีธรรมดาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ข้อที่สี่ก็คือการออกของนะครับผม ข้อที่ห้าก็คือห้ามตายนะฮะให้ตายน้อยที่สุดนะครับผม นี่นะครับเป็นตำราแบบห้าสิบปีนะฮะ
An enemy has been defeated.
ก็นี่ไง อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
โอเคครับผม นี่ก็เป็นวิธีที่จะโหดได้นะครับสำหรับเล่นแวนนะฮะ โอเคครับผมผมล้อเล่นล้อเล่นทุกคนล้อเล่นขำๆนะทุกคนอย่าหัวร้อนนะผมพูดขำๆอย่าดราม่านะ โอเคครับ แวนก็ผมก็ไม่ขอสอนอะไรมากนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเล่นเป็นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยนะครับผม อันนี้ผมจริงจังนะครับ พูดจริงจังนะครับ พูดขำขันฮะช่วงต้นเกมฮะ <laughs> นี่พูดจริงจังแล้วนะครับผม อยู่ไหน เช็คดิเพื่อนสวย สวยเพื่อน เข้าโอ้โหไม่มี ulti ฮะปลาหมึกเราไม่มี ulti ปลาหมึกเราไม่มี ulti มาดิ ตายไปดิครับผม มาฮะซอยไปครับผมโอ้โหเอลิมาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกวิ่งนำผมครับปลาหมึกวิ่งนำผมดูดีแท้งอะโอ้โหอะไรวะแทงวิ่งนำ carry อะทุกคน ใจใจหน่อยพี่หมึก skill หนีก็มีกลัวอะไรเพื่อนโอ้โหไอริโอเคครับผม เรามาเล่นต่อเลยนะฮะ
Don't worry, I've got my ways.
แวนนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็น carry ต้นเกมนะครับผมต้นเกมนี่จะโหดอย่างมากเลยนะฮะแต่ถ้าเป็น late game เมื่อไหร่แล้วก็ผมบอกเลยว่าเละนะฮะ <laughs> late game ได้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมสำหรับแวนนะฮะโอ้โหโดนอีกลิปโป้ยังไงอะลิปโป้ยังไงอะดูดเลือดเหรอดูดเลือดเหรอไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ดูดหรอกเพื่อนมังกรนี่เพื่อนพี่หมึกเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยสวยอ้าวอ้าวอ้าวมาทำไมอ่ะมาทำไมให้ไอ้บ้านนาเพื่อนมาทำไมให้ไอ้บ้านนาด้วงไม่เล่นดิด้วงแช่นานไม่ได้นะเพื่อนนายยืนแช่นานไม่ได้ขนาดนั้นออกมาทันไหมนะเพื่อนเรียบร้อยครับผมสลับด้วงนะฮะก็ด้วงมันเป็นตัวป่านะครับผมไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะที่จะยืนแช่นานขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ถืออะไรนะฮะโอเคครับผมเราเห็นลาวิวแวบๆว่ะมันกลับยังวะไม่กลับหรอโทษทีนะ ulti นายมันไม่แม่นพอว่ะ ulti นายมันไม่แม่นพอเพื่อนน่าจะดันได้นะครับผมสลับป้อมนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอขอแอบแอบก่อนฮะก่อนจะวาร์ปนะครับผมมาครับช็อตนี้มีประเด็นอยู่ด้านบนครับผมเราต้องไปเจิมหน่อยแล้วครับทุกคนมาครับช็อตนี้ยังไงผมซอยฟรีไปครับโอ้โหถึกจังวะหาช่องฟรีไปครับหาช่องฟรีไปหาช่องฟรีไปเรื่อยๆครับผมหาช่องฟรีไปเรื่อยๆแวนนี้ไม่ควรเข้าลึกนะฮะไม่ควรเข้าลึกนะครับผมไม่ควรเข้าลึกนะฮะแต่ว่าผมเข้าแล้วครับทุกคนเรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยดีครับผมนี่นะฮะแวนไม่ควรเข้าลึกนะฮะโอเคครับผมที่ผมตายให้ทุกคนดูเมื่อกี้นี้ก็ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่ควรเข้าอย่างนั้นนะฮะ อันที่จริงผมก็ไม่ตายก็ได้นะฮะเมื่อกี้นี้แต่ว่าผมอยากทำให้ทุกคนดูว่าแวนมันเข้าอย่างนั้นมันตายนะฮะเราดันเลนไปก่อนเลยนะฮะโอ้โหคีเวทสองพันสองว่ะคีเวทสองพันสองมาทุกคนไม่ได้ออกของเวทนะ มาดิครับมังกรโอ้โหคีเวทรัวๆเลยฮะเห็นสีม่วงๆนี่คือคีเวทนะฮะได้แล้วครับผมสลับโอมิอาร์มเรามาซอยฟรีดีกว่าเรามาซอยฟรีดีกว่าเรามาซอยฟรีดีกว่าจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหเร็วจังวะเร็วจังวะตาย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 โอ้โหเกือบตายทุกคนไม่ไม่มังกรมังกรเป่าทีเดียวแตกเลยนะฮะทุกคนโอเคฮะไม่ควรเข้านานนะฮะผมก็ยืนแหลมไปนะฮะเข้าสู่ช่วงเลทเกมแล้วนะครับทุกคนเราต้องรีบจบให้ได้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจบเองนะครับผมเพราะว่าเลทเกมแล้วแวนก็เสียเปรียบนะฮะหลักๆเลยนะครับผมเสียเปรียบเรื่องระยะนะครับผม
One kill.
เป็น carry ที่มีระยะที่สั้นมากเลยนะครับผมโอเคฮะโอ้โหโอ้โหบวกกันอยู่ครับทุกคนนัวหน่อยครับไม่เข้าวงครับผมเรามาซอยฟรีโอ้โหดึงมาทำไมฟิกออกไปตั้งหลักก่อนครับผมซอยไปครับซอยไปฟรีซอยฟรี skill สองยัดไป skill สองยัดไป skill หนึ่งยัดไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมเหลือผู้เฒ่าคนหนึ่งฮะโอ้โหเรียบร้อยดีครับผมน่าจะจบแล้วนะฮะน่าจะจบด้วยดีนะสำหรับเกมนี้แทงเลยดีเพื่อนแทงดิแทงดิโอเคเอาละครับพี่หมึกเราเอาแล้วฮะเราซอยไปฮะโอ้โหป้อมนี่แหละครับที่การที่ไม่มีคีปหมึกเกือบตายครับผมโอเคครับผมสุดท้ายก็จบจนได้นะฮะ จี จี ครับผม